เอโอสวัสดีครับผม บี อาร์ นะฮะ วันนี้นะครับผมผมได้หูฟังตัวใหม่มารีวิวนะฮะนี่เมื่อกี้เปิดเพลงเสียงดัง รบกวนชาวบ้านต้องใส่หูฟังนะนะครับ วันนี้นะครับได้หูฟังตัวใหม่มาครับก็คือตัวนี้ครับผมยี่ห้อ Plextone นะครับ เป็นรุ่น for Life นะครับเนี่ยตัวใหม่เลยที่ผมได้มาก็เป็นสี Blue นะสีฟ้านะครับ มันจะมีฟ้าแดงเขียวนะฮะสามสีนะฮะตัวนี้บอกเลยราคาไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวดูรีวิวกันก่อนใครสนใจที่จะซื้อนะครับ ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะครับ โอเค กล่องจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ใช่ใช่จัตุรัสตัวนี้นะครับคุณสมบัติเขาบอกว่า เหมาะกับการเล่นเกมแล้วก็ฟังเพลงเป็นอย่างมากเลยนะครับ การเล่นเกมบอกว่า PUBG แบบ PUBG โป้งโป้งโป้งอ่ะ แล้วก็เป็นแบบ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ Plextone four Life นะครับ เรามาแกะกันดูเลยนะครับ ฟุ๊บเนี่ยเริ่มออกมานะฮะ กล่องสีดำเรียบง่ายครับ เปิดมาอีกทีปุ๊บจะเจอกับตัวหูฟังแล้วก็เคสนะครับ ตัวนี้เป็น wireless นะ เป็น True wireless นะครับ เป็น wireless แบบมีกล่องให้ชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ได้เลย เหมาะกับการเล่นเกมสุดๆนะ สัมผัสอรรถรสของการเล่นเกมได้สุดๆเลย พูดตรงๆ พูดตรงๆเลย ตัวนี้นะครับผม น้ำหนักนะครับ สี่จุดสอง กรัม ใช่ปะวะ จีอ่ะ กรัมแหละ เออสวมใส่สบายไม่รู้สึกหนักนะครับผม นี่บอกในกล่องตอนนี้นะครับ มีอย่างนี้นะ หูฟังสองข้างแล้วก็อันนี้เคสนะครับ ตัวเคส แล้วก็ข้างในยกขึ้นมานะครับ เรายกขึ้นมานะ มาเจอข้างในอีกนะครับ เป็นสายชาร์จ แล้วก็ตัวให้มันกระชับหูอะโคนซิลิโคนนะฮะ แล้วก็คู่มือ แล้วก็นี่อะไรใบรับประกันประมาณนี้นะครับ ในข้างในกล่องนะฮะ นี่นะครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้นะ โคตรเท่เลย เห็นไหม นี่ครับ ใส่เคสแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ Beauty Blogger เลยเวลา เป็นแบบแม่เหล็กแบบ เนี่ย ตัวยึดสองข้างนะฮะ เปิดกล่องปุ๊บใส่ครับ นี่ดูด ไม่คว่ำนี่นะครับผม ข้างหลังก็จะมีตัวบอกแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ตัวชาร์จ นี่คือตัวบอกแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ตัวเสียบสายชาร์จสายชาร์จ โอเค รอบๆกล่องถือว่าผมถือว่าให้ผ่านนะครับ แข็งแรงดี นี่ อ่ะ โอเค เรามาลองใส่กันเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ดูดีๆนะ left right นะครับ นี่ฮะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เป็นหูฟัง wireless นะครับ true wireless ที่ดี เดี๋ยวเราลอง test เสียงกัน เดี๋ยวผมไม่รู้ใช้ท่านผู้ชมฟังยังไงอะส่วนตัวผมคิดว่ามันก็แน่นแล้วนะ เนี่ยไม่หลุดนะฮะ แต่ถ้าใครที่กลัวจะหลุดหรือว่าใครหูเล็กหรืออะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าเขามีแถมอันนี้มาให้เป็นซิลิโคนนะฮะ เราก็หยิบมาใส่ได้นะครับ โอเค พอใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตา บอกเลยว่ามันก็จะแน่นขึ้นนะฮะ เรามา pairing กันดีกว่า นี่ฮะ เราก็เปิดสองเครื่อง เปิดสองข้างนะ ทีละข้าง แล้วมัน pair กัน ปุ๊บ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 นี่ครับ เชื่อมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมแล้วนะ นี่ครับ เชื่อมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ฟัง ลองฟังกันนะฮะ เออเดี๋ยวคนถามนะ อันนี้เรื่องส่วนตัวเลย หลายคนถามว่าผมฟังเพลงไหนๆนะฮะ เวลาเวลาออกไปข้างนอกผมฟังใน Apple Music นะครับ แล้วก็แอดดู playlist กันดีกว่า ที่ผมฟังช่วงนี้ครับ ประมาณนี้ไหมให้ดูประมาณนี้กัน อันนี้คร่าวๆนะไม่ช่วงนี้เราก็แบบเออก็เปิดเรือวนไปเรื่อยๆเป็นพันอ่ะเผื่อหลายคนอยากรู้นะฮะ นั่นแหละโอเคเรามาลองฟังด้วยเพลงที่อยู่ใน สตรีมมิ่งเหมือนกันอย่าลืมไปโหลดฟังกันนะครับอยู่ในสตรีมมิ่งเหมือนกัน search ว่า BAIMAI สิบสาม นะฮะขายของหน่อย นี่ฮะคุณจะเห็นนะฮะ Tap the School เธอเป็นใคร Everything for Mom อันนี้ของ Dead East นะครับแล้วก็มีมาต่อไปแล้วก็ม้าหมุนอะไรกันรอมากำลังมากันนะก็ฝากด้วยนะฮะอันนี้เปิด Tap the School นะนะ อยากให้ทุกคนได้ยินนะทำไง เอ้ยเอ้ย ออกมานี่ ผมรู้ว่าคุณภาพโอเคนะครับเล่นเกมเวลาเล่นเกม PUBG อย่างเงี้ยผมเชื่อว่า ซ้ายขวายิงป้องป้องป้องอยู่แยกออกแบบโอเคแล้วเรามา <laughs> ใส่ทำไมวะโอเคครับผมแล้วหูฟังตัวนี้ผมให้ผ่านนี่ในการฟังเพลงอ่ะเดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่นะครับเล่นอย่างนี้อยู่เล่นแท็บไมโครอยู่กดหนึ่งทีหยุด พอนะครับ อ่า นะฮะ กดหนึ่งทีหยุดนะครับ โอเค แน่นอนว่า work นะครับสำหรับราคาที่คุ้มค่านะครับราคาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยตอนนี้นะฮะณตอนนี้ครับใครอยากได้รีบไปซื้อนะครับมันลดราคาอยู่ดู สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะฮะใครอยากไปซื้อนี่นี่นี่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะตอนนี้ลดราคาอยู่หกเก้าเก้าเหลือสี่ห้าเก้ายังไม่ลองซื้ออีกเหรออันนี้ครับลองซื้อนะครับเป็นหูฟัง wireless บอกเลยว่าก็ wireless ไม่ต้องมีสายนะครับแล้วก็เชื่อมไม่ยากหลายคนบอก ผมผมคิดเลยว่าตอนนี้ปัญหาของหลายคนที่ยังไม่กล้าใช้ wireless คือหนึ่งกลัวหาย สอง ไม่มีสายเงี้ยเออมันแบบเชื่อมยากเชื่อม wireless ต้องเชื่อมบลูทูธอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่าไม่ยากนะครับหนึ่งกลัวหายแน่นอนตัวนี้ครับชาร์จแบตด้วยกล่องแล้วมีกล่องยังไงเราต้องใส่กล่องตลอดแน่นอนว่าไม่หายนะฮะนี่ใส่กล่อง กล่องแม่เหล็กนะแม่เหล็กไม่คว่ำนะครับดูเชื่อมไม่ยากเรากดเปิดหูฟังสองข้างนะครับแล้วก็เราก็เชื่อมกับบลูทูธของเราในโทรศัพท์แค่นั้นครับเราก็ฟังได้แล้วนะฮะ ไม่ยากครับตัวนี้นะครับ Plextone for Life นะครับ ลืมไปซื้อกันราคาถูกๆเอื้อมลองมาดูกันได้ใครจะลองหาหูฟังใหม่หรือหาหูฟังเล่นเกมหาหูฟังบลูทูธฟังเพลงอะไรแน่นอนรับรองตัวนี้ลองดูนะครับราคาไม่แพงราคาประมาณนี้และคุณภาพประมาณนี้ผมให้ผ่านนะครับจะไม่เอาแบบเทียบอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะโอเคอย่าลืมไปพิจารณากันนะครับฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงแค่นี้แล้วกัน รีวิวผิดพลาดตรงไหนหรือพูดตกหล่นอะไรหรืออะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเอาเป็นว่านี่คือรีวิวแบบที่ผม แบบผมแล้วก็รีวิวแบบแบบบ้านๆอ่ะถอดยังไงแบบบ้านๆแบบทุกอย่างแบบแบบผม แบบนั่นแหละเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ใครอยากได้ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ใต้ description นะครับโอเคนี่ครับผมเจอกัน see ya อย่าลืมไป follow Instagram ผมด้วยนะครับ ขึ้นแล้วตรงนี้นะฮะ follow กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งพูดอีกรอบแล้ว see ya bye bye โอ้ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว
ไม่รู้เธอเป็นใ
ใคร yeah เธอขโมยหัวใจฉันไป ไม่รู้เธอต้องการอะไร แล้วเธอทำมันลงไปได้ไง เธอนั้นอยู่บน